We put the good in the good in the good life. We put the good in the good in the good life. We put the bad in the past, now we alright.
Easy.
Yeah, yeah, yeah,
Kehlani, I got you.
yeah, yeah.
Yeah, and it's a feeling that I can't explain. How you make it in your team still stay the same. Stay
ครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ก็มาที่พบกันที่ มหาลัยอีกแล้วฮะ ก็ นะฮะ มาส่งงานฮะฮะ ส่งงานวิดีโอนะฮะ ให้ท่านอาจารย์นะฮะ แต่เสร็จเรียบร้อย ยันเช้าครับเมื่อคืน เรื่องจิ๊บจิ๊บครับผมไม่ติดดูติดดูยูทูบผมเสร็จไปตั้งนานแล้ว นะ ไม่เป็นไรส่วนวันนี้ก็ หลายๆวิชานะก็ปิดคอร์สไปแล้วนะครับเตรียมตัวสอบนะฮะสอบปลายภาคนะฮะ วันนี้ก็อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับเส้นทางเดิมครับสำหรับทางเข้ามหาวิทยาลัยนะฮะ ต้นปาล์มเรียงรายเป็นแถวยาวสวยงามฮะ แห้งหมดแล้ว ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันเอ่อ วันวันที่ห้าพฤษภานะฮะวันศุกร์นะฮะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงเที่ยงบ่ายโมงนะฮะ วันนี้ที่บึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์นะฮะมีเอ่อเปิดการ ให้ซ้อมรถนะฮะสนามแข่งรถนะฮะเปิดซ้อมนะฮะตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมงถึงห้าทุ่มนะฮะ ผมก็ว่าวันนี้จะไปเซอร์เวย์ดูสักหน่อยนะฮะ ซึ่งมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะฮะจากจากบ้านที่พักนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บถ้าได้ไปนะเดี๋ยวผมก็ได้เก็บภาพบรรยากาศ ว่ามัน เป็นยังไงนะฮะมาให้ชมนะฮะ สำหรับสายซิ่งทั้งหลายนะฮะทั้งภาพนิ่งวิดีโอนะฮะผมก็จะติดกล้องเอ่อ เอากล้องกล้องถ่ายรูปนะกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ไปด้วยนะฮะ ที่ผมใช้อยู่นะฮะ สักครู่ ครับผม โอเคเดี๋ยว วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็ เป็นการลองเสียงไมค์ด้วยครับ หลังจากที่ตอนตอนแรกนะฮะมัน เสียงมันแตกๆนะฮะตอนนี้ผมก็ได้ทำการเอ่อ เสริมแผ่นรองซับไมค์นู่นนี่นั่นติด กันลม เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะเอ่อแตกต่างกันหรือว่ายังไงฮะลมจะเข้าหรือเปล่าตอนนี้เดี๋ยวผมไป เจอปัญหามันลมเข้าช่องรูนึงอะตรงข้างข้างคิวฮะเดี๋ยวผมเอาสติ๊กเกอร์แปะติดไว้นะฮะ ต้องขออภัยนะครับที่ย้อนศรนะฮะ ทางมันไกลจริงๆฮะดูเทิร์นฮะ โคตรไกลเลยยึดแม่ รถเยอะเลยฮะผมก็ต้องขออภัยนะผม มันไกลจริงๆฮะ โอเค ตอนนี้นะผมอยากจะบอกว่ากล้องที่ผมใช้ติดหมวกตอนนี้นะฮะเอ่อ action cam ตัวนี้ฮะ หลังจากเมื่อคืนนะฮะผมก็ได้ไปทำการรื้อมันออกมานะฮะก็ เจาะนู่นเจาะนี่นะเพื่อที่จะต่อใหม่เข้านะ สภาพตอนนี้นะเละครับเดี๋ยวผมรูปขึ้นให้ดูนะ คือ จากที่มันใช้งานได้แบบ น่าจะโอเคกว่า เนี่ย ซึ่งพวกเคส เอ่อเฮาซิ่งกันน้ำเนี่ยครับผมก็เจาะหมดเลยนะ แต่แล้วมีรูปมาขึ้นขึ้นให้ดูนะขึ้นให้ดูนี่ เย็ดเท่ผมไม่น่าเลย เสียดายเสียดายเลยผม อยู่ได้นานหรือเปล่านะ อ๋อนี้ใจผมอยากได้ฮีโร่ห้ามากนะครับ GoPro Hero ห้าแต่แต่งบงบมัน มันก็ว่าอย่างว่านะฮะ หลายหมื่นอยู่ทีเดียว หมื่น ถ้าผมดูราคาตอนนี้นะฮะประมาณหมื่นหกนะฮะหมื่นหกพัน หรือว่าบางเจ้าก็หมื่นสี่หมื่นห้าประมาณนี้นะฮะ ซึ่งก็ยังแพงอยู่นะฮะสำหรับผมซึ่งไม่มีรายได้อะไรเลยนะฮะ ก็ค่อยๆดูกันไปนะฮะ ก็ต้องมีการขยับขยายกันบ้างนะฮะแต่ผมชอบนะฮะฮีโร่ห้านะฮะซึ่งฟังก์ชันนี้ได้มาตัวเดียวได้ครบครันเลยนะฮะ เที่ยวสบายนะฮะด้วยกล้องตัวเดียวนะฮะ ไม่ต้องแบกกล้องใหญ่ไปแล้ว กล้องตัวเดียวนะฮะมีทั้งไฟล์ JPEG ไฟล์ RAW ถ่ายวิดีโอ สี่ เค สอง เค หนึ่งพันแปดสิบ ระบบ Wi-Fi จอสัมผัสโอ้ย เย็ดเค